แรกตามหาแบตเตอรี่จ้ะทุกคนไปเราไปตามหาแบตเตอรี่กันเลย โอ้อากาศยามเช้าสดชื่นสุดๆบรรยากาศดีดี หมอกก็ยังบ่ทันลงอันยังบ่ทันคายยังมีหมอกเยอะๆอยู่ หมอกยังเยอะอยู่ เอ้ย โค้งเข้าไปเลยแสงตะวันจ้า แสงแดดยามเช้าก็สดชื่นสดชื่นสุดๆเลย แดดอ่อนโยน ท้องฟ้าสดใส ตอนนี้เราจะผสมผสมด้วย นี่พ่อมาหากินยาแต่เช้าด้วย ว้าวแววมีลูกหมาด้วย แสงอาทิตย์ส่องยามเช้า กับบรรยากาศเย็นๆสบายๆไม่ร้อนไม่หนาวกำลังแบบ สดชื่นแบบ ข้างกระต่ายเริ่มสั่น <laughs> สดชื่นแบบข้างกระต่ายเริ่มสั่น เพราะว่าวันนี้เอาเสื้อกันหนาวมา ผู้ชายเป็นคนขับรถให้ ผู้ชายเป็นคนขับรถให้เรานะคะเพราะว่าจะไป ขี่รถไปตามหาแบตเตอรี่ว่า ไปสอบถามราคาก่อนว่าแบตเตอรี่ร้านไหนถูกที่สุดเราก็จะซื้อร้านนั้นค่ะ เอาไปใช้ทำโครงงานโรงเรียน หนาวจังเลยหนาวจังเลย นี่ดูหมอกดูหมอก มาก็หลายพร้อมเด้เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นก็หลาย แวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม แสงแดด แสงแดดอ่อนโยน มองฟ้าสีฟ้าเสร็จแล้วไป ไปลุยกันต่อ ต่อไป ซิ่งเป็นซิ่งเลยครับทุกคน ถนนดีแฮง แล่นแบบจวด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 เลย นี่ไง เห็นไหมร้านขายแบตเตอรี่เห็นไหม มิกนี่ไงมิก
อันนี้บ่
เออ นั่นเห็นไหมร้านขายแบตเตอรี่เขาเปิดหรือยังอ่ะ เปิดแล้ว เปิดหรือยังอ่ะ อันนี้เปิดแล้วตัวน่ะ เออแล้วหนึ่งร้านจะถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ นี่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่เขากำลังเทสเครื่องอยู่ มาเบิ่งแบตเตอรี่รถยนต์มือสองมีบ่
รถหยัง
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดโครงงานแหม
ของงาน
เออ
แสงสว่าง
เพิ่นสิเอาไปต่อใส่กับ ไฟโซลาร์เซลล์หรือเปล่า
โซลาร์เซลล์เหรอ
เอาแต่พอ เฮ็ดโครงงานผ่าน <laughs> เออบ่ได้เอาแบบดีอิหยังมากมายหรอก
อ๋อ มาบ่ทันเมื่อวานผมขายไป
นั่นเห็นไหม
ค่าถือ มันเหลือมันก็เหลือแต่ต้นมันราคา โรงงานของโรงเรียน
แม่นค่ะ
นี่ได้อยู่
ได้ประมาณจักชั่วโมง
ไอแอมป์มันสูงกระแสมันสูงเปิดอิหยังล่ะต้องเบิ่งโหลดมันน่ะโหลดมีหยังแน่โหลด ในโครงงานเขาให้ใส่อิหยังในพัดลม แสงสว่าง
โซลาร์เซลล์แสงสว่างซื่อๆ
ไฟ
หลอดไฟซื่อๆแม่นบ่อ๋อเหลือเฟือได้เป็นมื้อ
หลอดไฟมันได้
<laughs> แต่หลอดไฟอยู่ที่วัดถ้าวัด อยู่ที่วัดมันถ้าวัดมันน้อยมันก็อยู่ได้เป็นมื้อ
อ่า อ่า
ถ้าวัดสูงๆมันก็ตามมันก็กินตามกำลังมัน
จริงจำละ
แม่น
บัดตอนนี้ถ้ามันหมดเราสามารถชาร์จแบตได้นำแม่นบ่
ก็โซลาร์เซลล์มันหมุนเวียนของมันอยู่แล้วไง
แม่นบ่
โซลาร์เซลล์คือมันมีหน้าที่เติมไฟเข้ามาหลอดไฟมีหน้าที่เติมไฟ
อ๋อ
มันก็สิหมุนเวียนอยู่
แบบในความคิดแม่ว่าทำไมบ่ซื้อแผงโซลาร์เซลล์
โอ
แผงโซลาร์เซลล์มันต้องมีแบตเตอรี่
้ยเจ้า
เออมันต้องมีแบตเตอรี่
มันต้องมีแบบ
ใช่
อีกใช่ไหม
แผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่คือรับ
เออ
รับสัญญาณเออ
แสงและสร้างกระแสสร้างให้เกิดกำเนิดไฟฟ้า
มันแม่นอันน้อยๆคือของเจ้า
เอาแม่ก็บ่รู้แม่ก็เลยคิดว่า
แม่น ส่วนแบตเตอรี่มีหน้าที่เก็บไฟฟ้าจากแผงที่มันผลิตไฟฟ้าลงมามาเก็บไว้ในนี้แม่นเพื่อเราสิใช้ในยามที่เราต้องการใช้
มาใส่ในนี้ใช่ไหม อ๋อเออ
คือโซลาร์เซลล์มันสิใช้ได้เฉพาะยามกลางเว็นตอนกลางคืนก็ตัวนี้มีหน้าที่ปล่อยไฟให้หลอดไฟโรงงาน
โอเค ตัวนี้มันก็จะใส่อ๋อโอเคโอเค เออเออเอาโอเคเอาตัวนี้แหละ
มาซอย